ฮัลโหล สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาทบทวนและเฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือ Extra and Friends กันต่อนะครับ ในชั้นป .4 นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่ในโมดูล 2 นะครับ ในบทที่ 2 นะครับ Something to eat อ้าวเริ่มด้วย lesson 1 นะครับ Look and write the words ดูแล้วก็เขียนคำศัพท์นะครับnumber 1 นะครับ ออกเสียงตามกันเลยนะครับ Banana banana rice rice chicken chicken bread bread cake cake sausage sausage burger burger ต่อไปนะครับ Look and write the words นะครับ drinks คือเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ food นะครับ ให้จำแนกนะครับ Water milk milk orange juice orange juice food ก็จะมีนะครับ hot dog hot dog eggs eggs แล้วก็ rice rice นะครับ Look and write นะครับ เป็นประโยคนะครับ There is some bread ตัวอย่างนะครับ There is some bread ก็ two นะครับ There isn't any rice. There isn't any rice. Three นะครับ There's some chicken. There's some chicken. Four นะครับ There aren't any hot dogs. There aren't any hot dogs. There are some sausages. There are some sausages. There aren't any eggs. โดยสรุปคือการใช้ some นะครับ ในประโยคบอกเล่านะครับ isn't any นะครับ ในประโยคปฏิเสธนะครับ There aren't นะครับ any นะครับ ในประโยคปฏิเสธนะครับ ตรงนี้นะครับ There are นะครับ some sausages ตรงนี้นะครับ Some ก็ใช้กับประโยคบอกเล่านะครับ some นะครับเห็นไหมประโยคบอกเล่านะครับ any ใช้กับประโยคคำถามนะครับ แล้วก็ประโยคปฏิเสธนะครับ แค่นี้เองนะครับ There are some sausages นะครับ There aren't any eggs นะครับ นี่ก็เป็นประโยคปฏิเสธก็ใช้ any นะครับ Look and write. Look, read and write some or any นะครับ There are some eggs เนี่ยประโยคบอกเล่านะครับ ใช้ some. There aren't any bananas นะครับ ประโยคปฏิเสธนะครับ aren't ตรงนี้เห็นไหม are not นะครับ ใช้ any นะครับ There are some sausages. There are some sausages นะครับ sausages นะครับ There are some sausages นะครับ คำว่า sausage ดั้งเดิมมี sausage มี s ก็ออกเสียงว่า sausages นะครับ sausages. There are some นะครับ เป็นประโยคบอกเล่านะครับ There are some oranges. Oranges นะครับ There isn't เห็นไหมครับ ประโยคปฏิเสธมันตรงนี้เลย There isn't any chicken ไม่มีไก่นะครับ ไม่มีกล้วยนะครับ There is some milk. There is some milk. There is some cake. There is some cake. There isn't any rice นี่เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ใช้ any นะครับ There isn't any rice นะครับ คือประโยคปฏิเสธนะครับ ใช้ any. Look, read and tick นะครับ ในนี้ก็มี a bread นะครับ นี่ bread นะครับ milk นี่ครับ cake นี่ครับ chips chip อันนี้คือเป็นฝ่ายนะครับ water, apples นี่ครับ salad อ่านนะครับแค่นี้นะครับ Look and write นะครับ ตรงนี้นะครับ We have got some bread นะครับนี่เป็นประโยคบอกเล่าก็ some นะครับ Two ครับ We haven't got any milk ดูสังเกตตรงนี้นะครับ We haven't got any milk. Three นะครับ We haven't got any cheese. We haven't got any cheese. Four นะครับ We have got some cake นะครับ We have got some ice cream. We have got some ice cream ประโยคบอกเล่านะครับ ประโยคบอกเล่านะครับ We haven't got any rice. We haven't got any rice นะครับนี่ประโยคปฏิเสธนะครับ ใช้ any นะครับไปครับ a an แล้วก็ some นะครับ a burger นะครับ some water นี่คือน้ำนับไม่ได้ใช้ some นะครับ A pizza, a banana, an egg, some cheese, some tomatoes แล้วก็ some chips นะครับก็คือ a กับ an เนี่ยตามด้วยคำนามนับได้นะครับ ส่วน some นะครับ ตามด้วยนามนับไม่ได้นะครับ ในตรงนี้นะครับ a cheese นะครับ water cheese ก็นับไม่ได้นะครับ tomato นะครับเขาก็ไม่ใช้ลักษณะของการนับกันนะครับ แล้วก็ chips นะครับ Tomato นี่พอดีมันมีหลายหลายชิ้นโทษทีครับ มันมีหลายชิ้นก็ต้องใช้ some นะครับ ไม่สามารถใช้ a ได้นะครับ เพราะมีหลายชิ้นนะครับ ใช้ some. Look and complete นะครับ There is some pizza. There isn't any water นะครับ There is some cheese. There aren't any burgers. There are some chips. There is some bread. There is some milk. There is some ice cream นะครับ some ก็ตามด้วยประโยคบอกเล่านะครับแล้วก็ any คือประโยคปฏิเสธนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงนักเรียนก็ฝาก ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ